I could burst into song.
Travel in my head, venture off into the unknown. Wander to worlds.
Doors ประตูให้เสียงภาษาไทยโดยมิสเตอร์นัท โอ้ อย่าลืมเตรียมป๊อปคอร์นกันด้วยล่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่เกม Doors รู้สึกผิด มันรู้สึกผิดทุกครั้งที่พูดชื่อเกม แล้ววันนี้ผมเรามาอยู่กันที่ chapter ที่สามนะครับผม chapter นี้ชื่อมีมีชื่อว่า Climate Screen นะผมเป็นอ่าพวกสกรีนต่างๆเนาะโอเค เรามาที่เริ่มกันด่านแรกเลยนะผม Murder Ho Murder Motel นะผม Murder Motel นะ อันนี้ผมตัดเล็บแล้วเนาะอาจจะไม่มีเสียงขูดแล้วนะผมอ่าเดี๋ยวขอเปิดเสียงนิดนึงนะ คลิปแรกนี่เสียงขูด คลิปที่สองนี่เริ่มเปิดเสียง ให้ตายสิ อ่ะ เรามาอยู่ที่ Murder Motel นะผมคือการฆาตกรรมนั่นเองครับผม เราได้กระดาษมา โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะใส่ซับให้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่พูดเนาะ ผมว่าใส่ซับเอาจะดีที่สุดนะ เราได้เป็นเพชรอัญมณีมา โอ้ ข้างล่างนั้นมีมีดครับผมแต่เหมือนจะต้องเคลียร์เศษกระจกออกไปก่อนเนาะ ตรงนี้มีปุ่ม กดได้แค่ข้างบนงั้นเหรอ เอ๊ะ ข้างบนตรงนี้มีกระเป๋าฮะ เปิดออกมาได้ชะแลงงัด ตรงนี้เข้าได้เหรอ ไม่ใช่ น่าต้องเอาไม้กวาดมากวาดนี่ก่อนมั้งฮะ โอเคผมแล้วเราได้มีดมา อ๋อไม่ใช่ชะแลงงัดก่อน โอเค ปึ๊บ อ่า เราก็ได้มีดมา เอามีดมาทำอะไรสักอย่าง ตรงนี้มีกระเป๋า เปิดออกมา เปิดออกมาได้เป็น อ่า ไฟแว่นขยายงั้นเหรอ แว่นขยาย ตรงนี้มีอันเจมสีแดงซ่อนอยู่ อ๋อ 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 มันหมุนได้เหรอ อ๋อ โอเค อ๋อฮะ เราต้องเชื่อมต่อสินะ ให้มันถึงปุ่มข้างบน เราต้องกดยังไงอ่ะ โอเค ต้องเชื่อมต่อให้ครบทุกมุม แบบนี้เหรอ เอ๊ะ อ๋อ ต้องให้มันเชื่อมต่อกันสินะ เอ๊ะ นี่ทำไมมันไม่ต่อ อ๋อโอเค แล้วก็ นี่มา ตรงนี้ อ๋อ ต้องเอาไปที่แกนบวกสินะ เรียบร้อย โอเค ได้แล้วนะผม อ่า ปุ่มที่สองติดแล้ว งั้นเรากดสวิตช์กันเลย ติ้ง อ่ะฮะ โอเค เรามาสู่ห้อง ห้องหนึ่ง เหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างหลัง โอเค เป็นรหัสเซฟ เราต้องหารหัสมาก่อน งั้นมาที่ปริศนาตรงนี้ เราต้อง ได้ละ แล้วตรงนี้คือ ตรงนี้เราไม่มีที่หมุนงั้นสินะ งั้นตรงโซฟาเอามีดกรีดได้ไหม อ่า มีดกรีดได้ มาได้มาเป็นกุญแจหมายเลขห้า โอเค อ่า กลับลงไป กลับลงไปฮะ เอากุญแจไปเปิด ปึ๊บ โอเค ตู้หมายเลขห้า ตู้หมายเลขห้า เอามาไข ปึ๊บ อ๋อ ได้เป็น อ่า นี่ไงที่หมุน โอเค เราก็กลับขึ้นไปชั้นบนอีกรอบนึง โอเค กลับมาที่ตู้เกมตรงนี้ เราเอานี่มาติดปึ๊บ โอเค แล้วก็ปึ๊บ เราได้เป็นรูปภาพสินะ เอ๊ะ หมายความว่าไง อ๋อ สองได้ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ขอหาท่าก่อน ท่าเขาเป็น อ่าฮะ เท้าขวาเอียง เท้าช้า มือขวาชูขึ้น เท้าขวาเอียง มือขวาชูขึ้น คือรูปนี้ คือรูปนี้ อ่าฮะ รูปนี้ หมายเลขอยู่ตรงไหน นี่ไง คือ สามห้าหกศูนย์เจ็ดห้า โอ้ my god มา สามห้า ผ่านแล้ว โอเค สามห้า หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้า โอเค เออ กว่าจะได้ ได้กุญแจสีฟ้ามา ไขเลย โอ้ my god โอเค อ่า Murder Motel ก็จบไปแล้วนะผม เราไป chapter ต่อไปกันเลย chapter ที่เก้า complete <laughs> เรามา chapter ที่สิบกันนะครับผม Get right quest อันนี้เหมือนเป็นตู้เซฟเลย เงินออกได้เราได้เป็นหัวปลั๊กอะไรสักอย่างหนึ่ง ทางนี้ได้เป็นจดหมาย โอเค เดี๋ยวผมแปะ เดี๋ยวผมเขียนไปให้ โอเคเนาะ โอเค แล้วก็ เป็นปริศนาตัวเลขสินะ โอเค ไม่เข้าใจ น่าต้องไปหาตัวเลขก่อนนะผม ตรงนี้มีเครื่องสแกนเหรอ เฮ้ย ตรงนี้มีหัวปลั๊กหนึ่ง แล้วมีนี่ผลึกมา แล้วน่าเอาไปหยิบยังไม่ได้สินะ ตรงนี้มีอะไรสักอย่างหนึ่ง หมุนได้ไหม หมุนไม่ได้ หัวปลั๊กใส่ หัวปลั๊กใส่ไม่ได้ โอเค งั้นเรามาที่ตรงนี้ ห้า จี โอเค ห้า จี ห้า จี เอส เจ็ด พี สอง ห้า จี เอส เจ็ด พี สอง ห้า จี เอส เจ็ด พี สอง เดี๋ยว อ่า ห้า จี เอส เจ็ด พี สอง ห้า จี เอส เจ็ด พี สอง ห้า จี เอส เจ็ด พี สอง โอเค โอเค ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ต้องเสียบ อ๋อ โอเค เราต้องเอาสีเขียวไปให้ครบใช่ไหม อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค มา โอเค ได้แล้ว โอ้ โอเค ได้แล้วกว่าจะได้ โอ้ my god ปิดออฟไป โอ้เย่ อ่า นั้นเปิดไม่ได้ งั้นอันนี้ ผลึกเจมมา เคสสวยงาม นี่ไง ได้มาละ น่าจะมีแค่อย่างเดียวมั้ง อ่า ได้เป็นการ์ดโค้ดมา เอามาใส่ตรงนี้ อ่า โอเค ได้เป็นกุญแจ กุญแจ กุญแจงั้นเหรอ ไขตรงนี้ ได้เป็นค้อนเหรอ ได้เป็นที่บิดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอ๊ะ เราผ่านมาได้ไงอ่ะ อ่า โอเค โอเคนะผม yes ผ่านแล้ว โอเค มันก็ไม่ได้ยากนะ ชิวๆอ่ะ ไม่ได้ยาก ง่ายมากเลย ชิวๆ มา โอเค คราวนี้มาเป็นตู้โทรศัพท์เลย ข้างใต้นั้นมีสองอย่าง ตรงนี้ น่าต้องหาของมาก่อนสินะ ตรงทางนี้มีนาฬิกา เราเลื่อนอะไรได้ไหม ยังเลื่อนไม่ได้นะ ต้องไปหาของก่อนสินะ หลังไม้มีนี่ ใต้หินมีเพชร อ่ะฮะ เลื่อนถังขยะมาได้ กระดาษมา โอเคนะผม เดี๋ยวผมเขียนแปลให้ แล้วก็ได้สีเขียวมา อันนี้ มีสวิตช์อยู่ กดออกมาได้ข้างบนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าฮะในกระดาษเรายังเปิดไม่หมดเลยอะ ไม่มีอะไร อือฮึ โอเคเรามาของเล่นก่อนอ่าของเล่น โอเค ได้เป็น ที่นี้เหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อน่าต้องเวลาแน่นอนเลยอ่าฮะ คลิปแคมพอดอสี่เจ็ดสามเก้า สี่เจ็ดสามเก้า คำใบ้เหรอ โอเคไปหาคำใบ้ก่อนนะ มัน ต้องมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง มันเป็นสัญลักษณ์อะไรบ้างนะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม อ๋อโอเค อ๋อโอเค โอเคเกมปริศนา บ้านนี้อีกแล้วสินะงั้นเราต้องทำให้ดับให้หมดก่อน โอเค เริ่มจากนี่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  นี่ไม่ใช่เหรออ๋อหรือเราต้องให้ติดแค่สองดวงเหรอ อ๋อโอเค โอเค อ๋อแค่นี้เองอ๋อก็ไปหาตั้งนาน ทวงปุ๊บ เอาอันนี้ใส่ ปั๊บ อ่าฮะ โอเคอ่าเป็นให้เราโทรไปหาสี่เจ็ดสามเก้า สี่เจ็ด สามเก้า เอ้า เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ เราต้องหาอะไรอ่ะ เอ๊ะ ศูนย์สองเหรอ ศูนย์สอง อ๋อไม่ใช่ อ๋อสี่คือ สี่คือรูปนั้น สองคืออันนี้ โอเค เราได้สองกับสี่แล้ว เดี๋ยวขอไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมลืม อ่า ได้สองกับสี่ สองกับกดที่ประตู เราได้สองกับสี่ สี่เป็นรูปนี้ สองเป็นรูป เอ่อ สองเป็นรูปนี้ โอเค เราขาดหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสาม งั้นเหรอ หนึ่ง เราขาดหนึ่งกับสาม สามเป็นรูป อ่า เป็นรูป อ่า อะไรนะ ไอ้กำลังตารางสี สามเป็นรูปกำลังตารางสี หนึ่งนี่เดาได้เลย อ้าว ได้ละ แค่นี้เอง <laughs> โอเค แล้วก็เปิดประตูออกมา ปึ๊บ โอเค ผ่าน chapter ที่สิบเอ็ด ไม่ได้ยากนะ ไม่ได้ยาก แค่ปริศนาปวดหัวนิดนึง ปริศนาไม่ได้ยากนะผม Give away สักอย่างเนี่ย น่าจะเป็นทางผ่านเนาะ โอเค อย่างแรกที่เราเจอคืออัญมณีสีแดง ปุ่มตรงนี้กดไปแล้วเลื่อนขึ้น ได้เป็นรถคันหนึ่ง ต้องหยิบล้อมา เอามาใส่ที่รถ ไม่ใช่ ต้อง เอามาใส่ที่รถสองด้าน แล้วก็ปุ่มนี้คืออะไรอ่ะ โอเค แล้วก็ อ่า ไม่ได้จะดูตรงรถ ตรงนี้ เปิดได้ไหม ได้สายเชื่อม อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค งั้นมาดูที่ตู้ข้างล่าง มีอิฐ ในลิ้นชักมีกุญแจ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ไอ้ข้างล่างนั่นคืออะไรอ่ะ โอเค โอ้ อ๋อ โอเค ได้มา โอเค ก็ตามนี้นะ โอเค อ่า อีกฝั่งนึง อ๋อ เราต้องเอามาโยนใส่ฝั่งนี้ก่อนเหรอ อ๋อ เก็บได้ เก็บอีกรอบได้ โอเค อ่า โยนใส่ฝั่งนี้ โอเค ได้เจมมาแล้วนะผม อ่า แล้วคราวนี้เก็บไม่ได้แล้ว โอเค อ่า ได้คานหมุน ไม่ได้ คานหมุนนี้ต้องเอามาทำอะไรสักอย่าง โอเค เอ๊ะ อ๋อ หมุนได้ เอากุญแจเสียบ น่าจะต้องไม่มีพลังงาน ต้องเอาพลังงานมาใส่ก่อน ชึบ โอเค แล้วเราก็ปึ๊บ ยังไม่ได้หรอ น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง โอเค โอ้ เล่นกับมันตั้งนาน คืออะไรอ่ะ อ๋อ Wait what เดี๋ยวนะ มองด้านนี้ไม่เห็นอะไร แต่พอเรามองด้านนี้ เออ แปลกตาดี โอเค chapter สามก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกัน chapter สี่นะครับในคลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.